ทำความรู้จักสถานีรถไฟสายเหนือ เริ่มสถานีทับกฤช สถานีรถไฟคลองปลากด เก็บอยู่ครับ สถานีรถไฟชุมแสง สถานีรถไฟ คลองกลาง สถานี บางบุญนาค สถานี หอไกร สถานีดงตะขบ สถานีห้วยเกตนี่มันเก็บแล้วนะ สถานีหัวดง
ไม่นี่
โดเรมีมีมีโน
จะตุ๊กตา
โนบิตะชิซุกะใจแอนซูริโอ
ได้ สถานีบ้านใหม่ สถานีรถไฟพิษณุโลก สถานีรถไฟศาลาแม่ทา
อันนั้นที่เอามาให้ป่ะ
เอากินครับ
ฮะ
กินครับ
ไอ้เป็นไอ้
สถานีรถไฟทาชมพู
เร็ว
สถานีรถไฟแม่ตาลน้อย
ตายังไม่ทัน
สถานีรถไฟพิษณุโลก ได้ครับยังซ่อมเสร็จ
ปิดเลยปิดเลยไม่ให้เล่นแล้ว
สถานีรถไฟห้างฉัตรได้ครับ สถานีรถไฟหัวลำโพง สถานีรถไฟกรุงเทพ สถานีรถไฟปางม่วง สถานีรถไฟจิตรลดา สถานีรถไฟปางม่วง สถานีรถไฟปางอโศก สถานีรถไฟตะพานหิน
ยายบอกให้